ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ Sun YouTV ในตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Five Nights at Freddy สาม เอ่อ สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้ผมก็เล่นจนจบแล้วจนถึงคืน Nightmare คืนที่หกผมยังไม่ผ่านเลย อ่า สวัสดีสปริงแท็บทำไมทำหน้างั้นน่ะ งั้นเราจะมาเริ่มเลยดีกว่านะ จะไม่ทำทีทำท่าอะไรละ เริ่มเล่นใหม่ไปเลย เฟรดดี้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> เริ่มเลยดีกว่า เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมหมีน่ารัก น่ารักมาก แต่ก่อนนะ
Hey, hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time. We found some, some great
พูดอะไรอ่ะ <laughs> อืม ไม่ต้องกลัวหรอกเกมผีผีบ้าบ้าบอบอแบบเนี้ย ไม่ต้องกลัวมัน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เอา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 อะไร เกิดอะไรขึ้น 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 อืม นี่มันน่าจะเป็นกล่อง อะไรเนี่ย เอ้า ตั้งแต่ภาคสองนี่ อืม กีตาร์ของทอยชิ ทอย บอนนี่ ทอยชิก้า อ้าว เฮ้ย แล้วไอ้บอลลูนบอยบีบีเนี่ยมันมาได้ไง หน้ากาก แมงเกิล เหมือนว่าพวกหน้ากากพวกเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นมาใหม่ แต่ว่าไอ้นี้สิ แต่ตะขอของ ฟ็อกซี่นี่มันน่าจะเหมือนของมันจริงๆนะ ฮ่าย เพิ่งตีสองเองไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คืนแรกไม่น่าจะมีอะไรนะ อืม อ่ะ ไม่มีอะไรเลย อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ได้ยินเหมือนใครกรนไงไม่รู้ เปิดเสียงหน่อยแล้วกัน เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้นะ แล้วพัดไปหาใคร อะไรเนี่ย อืม ไฟ จ้าเอ๋ อืม ตอนผมเล่นแรกๆผมเห็นไอ้เนี่ยผมก็กระโดดออกจากโต๊ะแล้ว อืม เกือบทุบคอมทิ้งเอา ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ก็ตีสามแล้ว ดีใจจัง อะไรเนี่ย ฮะ นี่เหรอบอนนี่ โอ้โห ฟัน ฟันยิ่งกว่า พี่เท่งอีก ถุย นี่ ชิก้า น่ารักจัง เฟรดดี้นี่ ในตานี่น่าขนลุก เอ้ย อยากจะกินน้ำ กินได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ตีสี่แล้ว ฮะ yes ตอนนี้ก็ถึงตีห้าแล้ว เฮ้ย มันน่าจะดีแบบนี้ตลอดนะสิ ควรจะทำแบบนี้ เฮ้ย เจ้าหมวกนี้มันทำอะไรได้มั่งวะ เดี๋ยว ถึงว่าเราทำไมกดไปครั้งแรกได้ยินเสียงอะไร <coughs> เพิ่งรู้ <laughs> เอ้ย หกโมงสักทีทีเฟ้ย อืม สายระยงระยามวันนี้ขนลุกเลย เย้ หกโมงแล้ว ทีนี้ก็จบ อะไรเนี่ย มินิเกมเหรอ ชัดเลย ทำไมฟ้าแลบแบบนี้ล่ะ ขนลุกไงไม่รู้ เริ่มเสียวแล้ว ขนาดมินิเกมนั่นเนี่ย อะไรอ่ะ เหมือนฉันจะเห็นพ่อพ่อกายนะ เธอบ้า อะไรเนี่ยแบบชัดเลยพ่อพ่อกาย อะไรอ่ะ บอล บีบี อะไรอ่ะ คลิก แล้วทางนี้อะไร ซ้ายบนซ้ายล่างขวาบนขวาล่าง อ่า จำได้แล้ว อ่า ผมพอรู้ละ ยังไม่เคยเล่นมินิเกมนี้เลย มีแต่คน พัดลมเย็นตึงเลย ว้าว ผมขอตัดไปตอนที่ผมเล่นมินิเกมนี้จบแล้วนะครับ เสียว ก็จบไปแล้วนะครับ ในมินิเกมนั้น อือฮึไม่ฟังหรอก อืม คืนนี้ อ่า ตอนนี้ก็มีคนมาอยู่ด้วยนะครับ อืม เป็นเพื่อน ร่วมชีวิต ไงเพื่อน
ไงเพื่อน
<laughs> อ้าว มาปั๊บช่องอากาศเสียเลย เฮ้ย อ่า มา ซ่อมเสร็จแล้ว อ่า หลังจากที่ผมตัดไปเมื่อกี้ผมก็ได้รู้แล้วว่า Balloon Boy Kick คืออะไร คือเจ้านี่ไง แต่ว่าผมรู้สึกว่า นั่นไงชัดเลย หวัดดีเฟดดี้ ขอโทษเฟล ผิด เอ่อ ไอสิ่งที่ผมเรียกเมื่อกี้คือ Springtrap อ่า คลิกเข้าไปเลย มันคืออะไร คลิกเข้าไป คลิกได้ไหม อ่า นี่ คิดไว้แล้ว มันต้องเป็นมินิเกม ตึง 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 เอ้ย เอ๊ะ เอ้า เว้ย เฮ้ย ทางออก แหมแต่ผมรู้มาอย่างหนึ่ง อืม <laughs> ข้ามไปเลย ผมจำได้นะ ว้าว นี่มีอะไรมา เฮ้ย บาเลินบาย สวัสดีเพื่อนยาก เรารู้จักกันหรือเปล่า
ไม่
นี่ ชัดเลย ชัด แหนคิดไว้แล้วว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง เออ แล้วก็กลับมาคืนที่สองแล้วนะครับ อืม
เล่นต่อไหมเกมนี้
และไอ้ปริศนาซ้ายบนซ้ายล่าง อะไรนั้น ก็อยู่ที่ แคปเจ็ดก็ให้กดตามปุ่มเนี่ย คุณคงเห็นนะ อืม เห็นมือด้วยครับ
เจ้า
ใช่แล้วเพื่อน โอ้ย
แล้วถ้าป๊อปปี้มา
ก็กดไปเลยนะครับ
แล้วถ้าป๊อปปี้มาเป็นคนกลางหน้าล่ะ
โอ้ยผมมองไม่เห็นเลย มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ ซ้ายบน
ถ้า
ซ้ายล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเย้ เจอแล้ว ซ้ายบน ซ้ายล่าง ขวาบน ขวาล่าง อ่า เป็นมินิเกม
มินิเกมของสปริงแท็บ
อืม เป็นมินิเกมของแมกเกิลกับเด็กชายสีเขียว หวัดดี เจ้าเด็กชายสี เด็กชายมีผมสามเส้นเหมือนปังปอนเลย ที่ไหนนะ
ที่นี่ไง
เฮ้ย พับเป็ด เจ้าหุ่นเชิด ท่านหมดนานชัดเลย อืม นี่ก็เป็นลูกโป่งของ บอลลูนบอยนะครับ ที่ เอ่อ
เห็นแบบ
ที่เรา เก็บลูกโป่งครบเมื่อกี้ก็ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เนื้อปริศนาเราแก้ไขเกือบหมดแล้ว
เอ้เค้กจ๋า
เย้ ได้เค้กแล้ว อืม
ก็กลับมาต่อ
เย้
ดาบศักดิ์สิทธิ์ของข้า
แล้วเรารู้อีก ผมก็รู้อีกอย่างนะครับ ให้เรากลับเข้าไปแคมป์แปดแล้วก็กดเข้าตรงบอลลูนบอยนี้นะครับ
แล้วก็มาเล่นต่อฮะ
ให้เราเล่นต่อครับ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำไมต้องเล่นนะ คุณไม่ต้องเล่นก็ได้ที่จริง ให้คุณกระโดดลงมาตรงนี้
กระโดด
แหมคุณก็จะเห็นลูกโป่ง รอยริ้วละล่องตรงนี้นะครับ
โอเวอร์
ให้เรากระโดดไปเรื่อย
พี พี เอ ที่ เอ นิว อาร์
ๆอืม
มันโอเวอร์มาก ใครร้องไห้อ่ะ
นี่ มีเค้กมาให้แล้วนะจ๊ะ อืม เอ่อ คือว่ามันเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย เอ่อ งั้นผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คราวหน้า บาย เพื่อน บายหน่อยสิ
ไหวครับ
<laughs>
<laughs>